น้ำพอง
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้า มาซื้อหมักถั่วอยู่น้ำยาเพิ่น ปิดข้างนั่นแหละข้างจน
หน้าก็กระทิบม้อยจะแม่มาเปื้อน
<laughs>
มือกี่หึ่เลย แต่การโตมือจึงอาจจะพามารุย
ครับ อ่ะอ่ะดู ตัวยายฉันบ่
อ๋อบ้านจีเวียหน่อย
อืม
ซื้อถั่วไปไว้ตำ
ลูกระบ้าลูกโอ้ยเวียกับซ้ำมันอยู่มาโอ้ยก็ บ้านจีมาบุญทองเอ้ย เราเยอะคือทองตีนอพอ
ฟักทอง
เยอะเยอะ
เห่าเพื่อนเจ้าของ
ประมาณชี้เราเองนำนี่ นี่
บ้านเฮ้ย ตึกเฮ้ยไม่สบายเฮ้ย
อืม อย่าไปกัดกันเนาะ
หืม
กัดกระรอบเนาะ
เอ๊ะสบายเฮ้ยเราทำไมถึงแก่เฮ้ย
นี่อย่า ไหนอันนี้เรายังไม่เป็นวะ
กำลังเป็นดอก
โอ้แค่จรดมันเตะ
เขาเรียกว่าอะไรนะลุง
หมอ
ธรรมดาเก็บแผลแค่นี้เอง
สมอ
มาเริ่มแต่ปีนี้มันเตะ
อันนี้ยังน้อยๆเท่าหัวแมงวันอยู่เลย
นี่เห็นแต่ยอดมันที่มันกำลังเป็นดอกว่ะมันร่วง
เนี่ย
แต่มันไม่ติดนะ ดูดอกว่ะดอกมันร่วง
อืม
นั่นก้านมันเห็นไหมน่ะ
เพิ่ม ลงฤดูสับน้ำไม่ลงฤดูอันนี้เราเอ้ย
อันนี้เราดูไว้
ธรรมดาเนี่ยงานเช้าเนี่ย
ยังอันนี้พี่น้อง
อืม
ฟักทอง
ก็เดิมผมลงไปเรียนโอ้ย
ดูเต้เนอะคน
แม่บ่ ดูมือติดนี่ก็เนี่ยไม่ได้
เดี๋ยวอันนี้กรอบอันนู้นกี่เฮาสมเมา
มาธมเจียงมันน่ะ
อืม
อันนี้จอดได้ไหม จอดลูกโอ้เลย ว่า
เก็บไป
อันนี้บอกดีจานไม่ครับโบเมวจังไงโบเมว
อันนี้พันลำพน้ำพอง
อ่าหาดูที่น่ะ
อะไรนี่มาแม่
อืม
อ๋อ
เห็นมันแตกยอดตั้งแต่ข้างล่างตั้งแต่รากมันน่ะตั้งแต่
เฮ้ย ยังยังตัวชูมือหนุ่มเคยเนี่ยกี่รื้อ
ข้างล่าง อือเนี่ย
พันน้ำพอง
แม่ หน้า
น้ำพองมาจากเชียงราย
อืมทอง
ไอ้นี้สองสามเดือนสองเดือนน้อยเก็บลงที่เลย
ออกยอดของตั้งแต่ตั้งแต่ต้นน่ะข้างล่างน่ะ
เออมันไทยอยู่อะไร
อืม
เอามามาเรียนเกษตรตรงนี้เลย
นี่เห็นไหมเนี่ย
ตั้งแต่ตั้งแต่เหง้ายันปลาย
ใช่มันแตกตั้งแต่เงาเนี่ย
อืม
เนี่ยข้างล่างตั้งแต่ข้างล่าง นั่นเลยตั้งแต่ต้นน่ะ
ไม่ต้องฉีดยาอะไรเลย
เจ้า
แม่จื้อนะ บากันจับบากระปงก็ไม่ติ้งโยโม
บาท อืม
ไม่ใช่
อันนี้แม่ซื้อมาจากไหนแม่พันธุ์เขาเนี่ย
แม่พันธุ์ติ้งโมเปประสาทโอสถ
ไม่
อืม
นั่นนี่มันแตกตั้งแต่ยอดตั้งแต่ข้างล่างเลย
อืม
เป็นตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นยันปลายอ่ะ
ตั้งแต่ต้นมาเลยตั้งแต่ข้างล่างสุด
อันนี้ยัวยูเรียโมเพลเอ้ยยัว สิบห้าสิบห้าโมรุนแต่งแต่สักคนเนอะ
จะพึ่งเหรอ
อืมแต่รังจิ้วติด อันเนียนทำไมเตียด
ทำไมป๊อตเรามันไม่เป็นเลย
หืม
ข้าวโพด
เอาพ่อ
ไม่เป็นไม่ขึ้น ทำไมยังเกิดเรียกคำเพล
เนี่ย
โอ้บดำดำอันนี้เฮ้ย
พอเน่งมหอยว่าจะเอาไปขายให้
ไม่มี
ฮัก
เต้
ไม่จะรีบพิกแล้วเลยนั่น
แน่สัตว์ได้สี่คน
ฮะ
สัตว์ได้เวซีวิโยมาซีหรือ วิจิกีลบานตำเจ้าตำขยอง
น้องแม่ อาปากห้างเลย
ฮะ
บานบานทุกยอง
เตยุบ
ยกก็ต้องมาทัดแนวสิ
แม่นเวทนงกวน นู่
เราเลยบ้านนู่นเลยตะโกน
น้องกวนเลย รถไฟเนาะ
แม่เนาะผมตะโกนบ้านนี่เด้ง
มันละลาย
เต้แม่จะจัดจีกีเลี้ยงนาบาน
เออ ต้องตั้งดูดูดู
แม่
เต้มันบานนี่เต้คน
ดูแม่ตัวน่ะนี่
แม่ไอ้ต้องต้อนะหมอเห็ดขอนน่ะ
อืม
เออ
โอ้เนาะ
ตอเดิมมาแล้วที่เรานั่นน่ะ
เต้ไว้เรียนเหรอ
อืม
มีตอเดียวที่ออก
เต็มโตเลยเขาบอก
ตอนเดียวน้อยแม่มัน
เอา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 
แม่บ้านดอกบ้านดอด ก็แบมุมเสริมสระปลาเอ้ยอันบ้านลืมมาไง
นายบุรีดูให้หน่อย เออเอาตีนะพอตีนะใจนะขัดทุนได้นี่
อืม
จัน เอาตีร้อยขัดทุนมาเลยเดี๋ยว
โอ้
แล้วตอนนั้นเรามีช่วยจำรอง
เออ
ปีช่วยจำรองมีตัวตัวตัวก็ช่วยจำรองอย่าง เราผมทำเนี่ย หมดเลยหมด
งานนี้
จะได้ไม่ถ้าเฮดโอ้ทุ่มทมเลย แม่เนาะ
โอ้มุมก็น้องแม่สุดท้ายอยู่เต้
นี่ ยายมาเป็นนอกบ่
ที่ไหนแม่
ปิด ยายมาเป็นนอกบ่
อืม
พี่น้องเว้ย
พึ่งใหญ่
ยายมาเป็นเวียน
กินนึกนะเออ
มาทุ่ม
ไว้นั่นแหละไว้ทำ
มีทุ่มเงินอยู่เลย
พึ่งหลวง
มา
จ้า
ผมก็เต้ เดินไปเลยนู่น นี่
เก็บไว้เดี๋ยวเมียนตัวบีเต้
ลงดัง ได้เรียมอ้าวสองเป็น
อืมเดี๋ยวเราก็บนโตเห็ด
สี่ตัว
เออ
โคนออกซะเต็มโตแล้วว่ะ
ตัวมันยับไว้เลย ไปบาทนั่นนี่ตัวละห้าบาทนั่นพอดีอ่ะ
เออเอาเพาะ
ไม่เจอเลยนี่คุยกันดู ที่มันเยอะที่มันมันไม่ได้
บุหรี่สี่ตัวถั่วยี่สิบบาทก็หมดพอดีเลยเนาะ
อืม
ขาดทุนแล้ว
เออที่มาสองคำมา ขาดทุนอีกขาดทุน
วัสดุใหญ่น้อยห้าสิบบาทที่ตัวแบงลวก
ไว้ตำแม่
บัว
อันนี้ไว้ต บาท
เต้ตัวตัวแค่แค่ตู้เย็นที่ใบง่ายก็โดยกรอบ
นี่เรียนแต่ตีโบะไงเราต้องตีโบะเหรอ
อืม
มีเลี้ยงชอบ
โบะใส่ดาวแล้วโบะใส่ดาวเลย
เบอร์ เบอร์เบอร์ทางหลวงอยู่ตัวมันน้องมารวยมาบาดมาคุยบาทอยู่แม่ทำมารวย
โอ้โหตรงนี้
มันน้องมารวยมันน้องมารวยลังอีลกี่
อ๋อ
<laughs>
ที่ห้าร้อยนี่ ทีนี้ก็จำจำหยุดโอ้ยที
อืม มีตอเนี่ยออกประจำที่สุด
อืม
ที่ออกปีนี้มันโล่งวะเนี่ยมันเลยออกไว
เออ
ที่ต้นข้าวเขาจะบังไงต้นข้าวบังทำไมรามันเคย
อืม
ปีนี้ทำไมออกไวไม่ปกติหน้าเกี่ยวข้าวใช่ไหมแม่
อืม
ดอกเมียนดอกแล้วเลย
มันโด
ไม่มีหอยว่างมไปให้หนูหน่อยหนูจะมาขายให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นไหม
หาดู
สะพานเกี่ยวเพลงสมอง
หอยขมน่ะ
โอ
งูบนจับเชิงได้ไหม
้
ว่าจะ
ต้องไม่เจอเพิ่งจะเริ่มรอบ
เออ
แต่เพิ่งจะเริ่มเรียง
เป็นไรระยะทุ่มเตรตโมอ่ะจุดคลื่นเลยเตร
บาสมันเดินเมื่อ
เออ
จะเริ่มรอบ
นี่ราได้เต้เนี่ยปรีสิปทอาตากู
งมไปให้หนูแล้วก็ใส่ถุงไปแล้วหนูขายให้ถุงละยี่สิบยี่สิบฮะ
ใส่ใส่ถุงหมด
ไอ้นี่ว่าจะลงเก็บดอกไอ้สายบัวลูกสระนี่
ไหนเชอรี่อ่ะ
เลินพยองอันนี้
ว่าจะลงเก็บ
ในในเชอรี่อันนี้โยซีออก ตัดโอยโยซีออก
เชอรี่เราไม่มีบ่
มันเข้าใจเต้เมียนเต้
นูผักบุ้งหนู
ฮะ
ทำไมไม่เก็บผักบุ้ง
ไหน
นูยอดผักบุ้ง
หน้าโต
หนู
เขาบุ้งละเมียน
ร้อยละ
เล็กนั่นเนาะ
เฮ้ยตรุย
เตะเตะเตะ
เขาบุ้งพัดเอาให้เป็นจานบึ๊บก็มาซีเนาะ
อืม
อ๋อ
ไปไปลองไปเบิ่ง
ที่มาอย่างเงี้ยมันแตะไงใช่ไหม
เดี๋ยวว่า วันหลังก่อนเก็บไอ้ยอดไอ้นี่ไปขาย
อันนี้อะไรนี่จะได้พิจารณา
ยี่สิบบาทพอพ่อ พ่อเนาะ
ไหนเด็ก ไว้สิบบาท
ได้
ดูอ่ะลุง
อันนี้หวานอร่อย
เอาไหมเอาไหม
ไม่ไตร
เอาไหม
อืม
จิ้มน้ำพริกจิ้มปลาทูลวกจิ้มมันหวาน
อ๋อนี่นะ
เออ
เอาไหม เดี๋ยวเก็บให้
จะหาทำไมไตร
เบอร์เบอร์พ่อเธอถนนไม่ ไม่วิโยตลิงสิ
ไปเลยเกือบนี่เนาะ
อืม
ที่บ้านบ่
โอ้กิตลิงใช่ไหมนะยังเครื่องปืน
ไม่บ่ ออมพัก
แม่ทา
ลุงลุงลุงหักค่าบุหรี่ยังนะ
เรา
บุหรี่สี่ตัวน่ะ
หายไปขาดทุน
ตาบางโยเธอโอ้ย
อืม
โยตลิงโหน้องเตรเดิน
อืม มันขึ้นไปเรื่องๆไม่ได้
อืม
คลายๆเรื่องๆ
อืม
ด้วย
ข้าวแม่ก็สวยอยู่ปีนี้นะ
สวยปีนี้ยังไม่ได้กับสูสีแหละร้อย
จริงๆแม่ฝั่งนี้สวยมากเลยอ่ะ
แปดเก้าสิบก็เอาเพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยมี
เต้ มัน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 
เอ๊ะ
ได้เตรียมเตรียมบานดาจีเต้โกนใส่แต่ปุยโคก
จบลงไปโอ้ยกัน
ปุ๋ยขี้ควายนี่อันดับหนึ่งแล้วแม่
อืมตัวตัว
ปรุยปรุยมันอองก็รู้จ้ะเนาะ
เลี้ยงบวกออมตุ้มนู้นหอยมีมันเนี่ย
บ้านออมนะ
ออมเลี้ยวมาปีเลี้ยวมา
ลานินกิตีกัง เบยโตรใส่กี่เธอ กี่เธอห่อหมกเนี่ยปลานินนะ
ใส่หน่อไม้ป่ะแม่
อีกีกีโกโกใส่บ้านที่ดะใบโยโกนมันเฮอเต้
จ้า
สามหอยี่สิบ
จ้า
กีก็ยั่วโมกีลวตลาดเขียววันเสาร์
โอ้โห
กีก็ยั่วหมกเยอะ
อันนี้ไม่ใช่เขาทำไม้กวาดนะมาแม่
หืม
ต้นนี่น่ะไว้กวาดบ้านน่ะ
เออ ไม่กวาด
จ้า เต็มบึ้บเลยอ่ะ
เออจัดยานะ
ข้าวสวยอยู่ อืม
ปัจจุบันกี่เจอ
รั่วพี่ไม่
เอออ่ะอ่ะ
รั่วลุงอ่อนจนแม่ให้น่ะ
อ่ะอ่ะปรีอ่ะปรีไข่ไข่ตะบงวันวันนู่นโด
อืม เออ น่าสวย
เสียดายเนาะ
น่า
พี่น่ะ
อ่ะปรี
เพิ่นเอาให้เฮาพี่น้องจ้ะ
เอออันเนี้ยตะโมกเจิงอ่าจะทองเย็นหน่อยอ่ะปรีพร้อมเดิมคลงตรองเนาะมันแต่เดิมตะเบนตรองอันจึงจอมเลย
เพิ่นให้เฮา
เอาตัวเอาตัวเลย
ไอ้นี่ใครแน่
เด็กยกกันนะเหมือน
อาปเตียร้างน่ะ
สิมาซื้อไก่ไปไปเลี้ยงนำพี่น้องเอ้ยบ่มีไก่เลี้ยงแล้วเรา
เต้ข้างตะปลื้มใครแน่ตะเบือยน่ะ
อ๋อมัน
ใครใครใครเกิด ใครไรตะเบือย
อะไร
เราเต้โจตัวอ่ะใครแน่วันวันใครแน่
ได้
โลกจมูกเจริญ
มันตรง
ไปเสร็จโด
ได้
นี่ละล่างเธอรูเหมือน บัง
เฮ้ย
เธอเฮ้ย
มีแต่ ซ่อมหลังคามันไงเฉยๆพ่อเพราะว่าหลังคาตอนที่พายุมานะแม่
อยากให้อยู่ที่
มันเอาไปหมด
คนมา
อืม
มาราคาจริง
เออ
พวกหนูเลี้ยงไก่หมาตีน่ะเอาไปกินหมดไข่นะแม่ ทีนี้หมามันตายแล้วไงเลยอยากเลี้ยงคืน
ก็ไม่ มีกระดูกจีมีกระโปรงจีนะ
หลายๆเติบพี่น้องก็จะให้เพิ่น
มีลายไปเถอะนะ
เออ
อีกยี่สิบบาทไปสี่สิบเนาะ
ปรำตนอพวงมันจะตัวนะโหย
มาวันนี้ก็เสียลาเด้อพี่น้องจ๋าฝาก
อีน่ซีโกน
ต้นกระจายอะ
กดไลค์กดแชร์เนาะ
โกนกระจายปีใบบนแจ๊ก
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
อาปปันนะทำพรึบพรึบเลยก่อน
ฮะ ขนมปังกินกับ ไอ้นี่ กาแฟ
กินแล้วโน
ฮะ
บ่ต้องให้นะพ่อเนตรนะ